เกณฑ์เดิมเนี่ยหรือ doctrine ของเขาเนี่ยคือถ้าถ้า เราสมมติเป็นรูปธรรมนะตั้งฝ่ายนู้นทำการโจมตีเขาเช่นสตาร์ทจรวดมาแล้วแต่มันยังไม่ถึงเนี่ยเขาก็ เมื่อได้ข้อมูลเขาก็สามารถ จะดำเนินการตอบโต้ทันทีอันนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เขาแก้ใหม่ว่าถ้าได้ข้อมูลครบถ้วนน่าเชื่อถือเนี่ยเขาสามารถ เปิดการโจมตีได้เลยไม่ต้องรอว่าให้ฝั่งนู้นต้องต้องยิงจรวดก่อนนะครับเรียกว่า preemptive strike ประเด็นที่สองที่ปูตินบอกว่า แม้ว่าเขาจะมีสงครามกับประเทศที่ไม่ได้มีนิวเคลียร์ แต่ถ้าประเทศนั้นได้รับการหนุนหลังจากประเทศที่มีนิวเคลียร์เขาก็สามารถจะใช้นิวเคลียร์ได้ แล้วก็ประเด็นที่สามอาณาเขตที่เขาจะปกป้องเนี่ยก็คือรัสเซียและรวมทั้งเบลารุสด้วยครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็น
อืมครับ
doctrine ใหม่ที่เขาประกาศต่อหน้าที่ประชุมของเขานะครับ ซึ่งจะทำให้
ครับ
หลายคนก็รู้สึกหนาวๆนะเพราะว่ามันทำให้การตัดสินใจนี่ง่ายขึ้นแต่มาก่อนนี่ต้องรอ
อืม
รอจรวดพุ่งขึ้นมาก่อนแล้วถึงจะจะจะโจมตีตอบโต้ตอนนี้ไม่ใช่นะครับเป็น preemptive strike ครับ
อืมซึ่งไอ้คำว่า preemptive strike นี่แหละครับที่มันอาจจะทำให้น่ากังวลไหมครับเพราะว่าโอเคบอกว่าอาจจะเป็นการป้องกันตนเองแต่ว่าหลายครั้งหลายกรณีที่เราเห็นที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งในตะวันออกกลางด้วยเขาบอกเขาก็ preemptive อะนะครับเขาก็ลุยไปก่อนทั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีหลักฐานชัดขนาดนั้นนะอาจารย์สุดท้ายนี่คือเส้นบางๆแล้วหรือเปล่าครับ
คือมันก็ทำให้การตัดสินใจกระบวนการการตัดสินใจมันง่ายขึ้นแต่ว่าเขาก็ยังมีขั้นตอนตามปกตินะครับก่อนที่จะกดปุ่มได้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนที่ว่าจะต้องผ่านใครมีใครกดร่วมได้ของอเมริกาเนี่ยก็จะมีกำหนดไว้ชัดเจนของรัสเซียนี่เอ่อไม่ไม่ไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ตรงนี้คือข้อมูลไม่ไม่ เราไม่มีพอแต่ว่าทางอเมริกานี่จะต้อง มีทั้งเอ่อประธานาธิบดีมีทั้ง ผบ.ทหารสูงสุดนะครับมีทั้งประธานสภามีอะไรมันก็มีขั้นตอนอยู่แล้วก็มีรหัสที่จะต้องส่งแล้วมี การควบคุมก่อนที่จะตัดสินใจไม่ใช่อยู่ๆนึกคึกขึ้นมาก็เดินไปกดปุ่มได้นะครับ แต่ว่าก็สังเกตจะทรัมป์ไปไหนตอนเป็นประธานาธิบดีจะถือก็ให้คนถือกระเป๋าไปใบนั่นแหละก็บอกนั่นคือปุ่มที่สามารถกดนิวเคลียร์ได้แต่ก่อนจะกดมันก็มีขั้นตอนทีนี้ในในในขณะที่รัสเซียเนี่ย ตอนนี้การพิจารณาหรือ เอ่อคือขั้นตอนมันมีอย่างเดิมแหละแต่ข้อพิจารณาว่าจะจะจะดำเนินการอย่างไรเนี่ย มันลดลงไป จากการที่ จะสั่งโจมตี นิวเคลียร์เมื่อทราบแน่ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามโจมตีแล้วนะครับ คือหมายความว่าจรวดขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ถึงเพราะว่า ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ยมันไกลใช่ไหมมันใช้เวลา ก็ก็ทางนี้ก็สามารถจะโจมตีตอบโต้ได้ทันที คือให้ให้สิทธิ์ตอบโต้ แต่ไม่ใช่ให้สิทธิ์ โจมตีก่อน นี่ตอนนี้ปูตินลดละลงมาเหลือแค่ว่าถ้ามีข้อมูลอันน่าเชื่อถือได้เนี่ย ก็จะสั่งโจมตีได้เลย ซึ่งอย่างที่คุณอิกพูดอ่ะมัน ก็สุ่มเสี่ยงนะ เพราะอิสราเอลเนี่ยอ้างอย่างนี้เรื่อยเลย แต่ว่าอ่าที่จริงเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไปโจมตีเขาแล้ว เพราะงั้นถ้าข้อมูลมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์โดยที่ เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารมันอาจจะถูก ถูกใครกลั่นแกล้งหรือแปลงสารก็ได้ครับ
สิ่งที่สิ่งที่เราเห็นกันนะครับก็คือทางฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็ดูจะรุกหนักนะครับแล้วก็ถล่มในหลายพื้นที่ของยูเครนตามข่าวบอกว่าถึงขั้นปิดเมืองแล้วก็ถล่มเลยโอ้โหอาจารย์ตอนนี้ ยังไงฮะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดอาจารย์กังวล
ยังไงฮะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดอาจารย์กังวล
คือคือ
ในมิติไหน
ในมิติ
จริงๆตอนแรกเนี่ยรัสเซียก็เป็นฝ่ายเริ่มเริ่มรุกเอ่อในช่วงช่วงหลังถ้าประมาณเดือนหนึ่งมาแล้วเนี่ยรัสเซียเริ่มรุกออกมาจากดอนบาสนะครับเริ่มตีโต้แล้วก็ยึด พื้นที่คืนจากที่ที่ยูเครนบุกเข้าไปในในเขตดอนบาสใกล้ๆกับ เอ่อแถวแถวรัฐที่ประกาศตัวนะครับเอ่อเป็นอิสระทั้งสองรัฐในในดอนบาส เอ่อแต่ว่าตอนนี้รัสเซียเริ่มเริ่มรุกคืบขึ้นมาแล้วก็ยึดเมืองสำคัญสำคัญไล่มานะครับ จากโดเนสนะครับเอ่อก็ก็ลุกขึ้นมาเรื่อยแล้วก็โจมตีเมืองที่เป็นเมืองศูนย์กลางส่งกำลังบำรุงคือ เอ่อโปครอฟนะครับโปครอฟนี่ก็ก็แตกไปละแล้วก็โจมตี ยึดเมืองได้ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองส่งกำลังบำรุงของยูเครนซึ่งทำให้ยูเครนมีโอกาสจะเสียเมือง เอ่อ เอ่อ หลายเมืองทีเดียวตามตามเส้นทางที่ตัวเองก็ส่งกำลังบำรุงแล้วก็ซุมมี่ซึ่งมี กองกำลังสำรองอยู่ที่นั่นจำนวนมากก็ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับซุมมี่นี่ลงมาทางทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ของคาคอฟนะครับเมืองคาคอฟครับอันนี้ก็เป็นเป็นสถานการณ์หลังสุดซึ่งซึ่งยูเครนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเพราะงั้นเซเลนสกี้เลยไปอเมริกาแล้วไปขอประธานาธิบดีไบเดน ขอขอความช่วยเหลือรวมทั้งขอ จรวดพิสัยไกล นะครับไอ้จรวดพิสัยไกลนี่ยิงได้ตั้งพันกิโล ซึ่งรู้สึกว่าไบเดนจะอนุมัติแล้วก็จะอนุมัติเงินช่วยเหลืออีก six billion ดอลลาร์นะครับก็ก็รู้สึกว่า ไปครั้งนี้นี่ เซเลนสกี้ก็ยิ้มกลับมาครับแต่ว่าทรัมป์บอกว่าเซเลนสกี้นี่เป็นเซลแมนเก่งมากมาทีไรนี่ก็กวาดเงินไปเป็น billion billion เลยเขาขายของเกือบตายได้ไม่กี่ไม่ไม่กี่ million นี่ทรัมป์เขาประชดประชันเซเลนสกี้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย เอ่อ รัสเซียเองตอนนี้ในสภาพปัจจุบันก็รุกคืบส่วนไอกองกำลังของยูเครนที่อยู่ข้างในดินแดนแคว้นคูชก็ถูกปิดล้อมแล้วก็ขาดการส่งบำรุงซึ่งคงจะพ่ายแพ้ในที่สุด
เออแต่การที่ทางฝั่งของคุณปูตินเองเนี่ยนะครับก็มีการประกาศก้าวอยู่เหมือนกันนะครับว่าพร้อมที่จะลุยเต็มที่นะครับแล้วก็มีการปรับกฎเกณฑ์เรื่องของการใช้ตัวนิวเคลียร์เนี่ยแต่อาจารย์คิดว่าเขาแค่ขู่เฉยๆไหมฮะหรือมีโอกาสที่จะเอาจริงอยู่เหมือนกัน
ครับ ถามว่าเอาจริงเนี่ยนะครับก็คืออาจจะใช้ในดินแดนของยูเครนนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นนะแล้วก็เป็นนิวเคลียร์ แบบยุทธวิธีนะครับก็คือเป็น ใช้เพื่อในขนาดเล็กนะแล้วก็สามารถจำกัดวงการใช้ได้ นะครับนะเพื่อเป็นการแสดงให้ตะวันตกเห็นว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ขู่นะครับก็จะใช้จริง นะครับนะเพื่อที่จะเป็นการป้องปรามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะในช่วงของสงครามเย็นเราก็จะเห็นนะว่า มันมีการป้องปรามระหว่างทางด้านสหภาพโซเวียตกับทางด้าน สหรัฐอเมริกาอยู่นะครับนะในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพราะต่างคนก็ต่างกลัว ไม่กล้าที่จะลุกลานกันนะเราก็จะเห็น นะในเรื่องในช่วงของวิกฤตการณ์คิวบา นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สายเหี่ยวนะฮะมองว่าหลังจากสหภาพโซเวียต ล่มสลายลงไปเนี่ยนะไอ การป้องปรามนิวเคลียร์ของทางด้านรัสเซียเนี่ยมันอ่อนแอลงนะไม่เหมือนในสมัยสหภาพโซเวียต นะครับก็คือกฎเกณฑ์มันก็ การใช้มันก็ไม่ชัดเจนนะอย่างที่อธิบายไปแล้วนะมีแต่การตอบโต้ไม่มีการ first attack นะฮะ first strike ไม่มีนะ มีแต่ต้องรอให้คนอื่นโจมตีมาก่อนแล้วก็ เราก็จะเห็นนะว่าทางด้าน ปูตินก็บอกว่าเป็นเส้นแดงมาหลายหลายครั้งนะฮะแต่ว่าก็ไม่มีการ โจมตีโต้กลับอะไรอย่างจริงจังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางตะวันตกเนี่ย เรียกว่าได้ใจนะครับนะก็เลยส่งกำลังสนับสนุนอะไรมาเรื่อยๆนะครับนะสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ปูตินเนี่ยนะต้องปรับ นะเรื่องของ ยุทธศาสตร์การใช้นิวเคลียร์ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการโจมตีในแคว้นครูซ นะครับซึ่งมันเข้ามาในดินแดนของรัสเซียซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ รัสเซียเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะนะเพราะว่า มันเข้ามาในเรียกว่าลุกลานอำนาจอธิปไตยและก็บูรณภาพ ของดินแดนของทางด้านรัสเซียแล้ว นะครับแล้วก็อีกสองสองก็คือเรื่องของ การที่ทางด้านเซเลนสกี้เนี่ยนะครับไปขอ อนุญาตนะทางด้านตะวันตกให้ใช้อาวุธ ขีปนาวุธพิสัยไกลยิงเข้ามาในดินแดนของรัสเซีย นะครับนะมันก็เลยทำให้ปูตินต้องออกมาปรับ เรื่องของยุทธศาสตร์การใช้นิวเคลียร์ นะครับของทางด้านรัสเซียให้มันเห็นว่า นารัสเซียไม่ได้ขู่แล้วนะ เอาจริงนะเพราะนั้นนะฮะ ในเบื้องต้นนะรัสเซียเนี่ยนะครับก็คือจะ เท่าที่ผมไปศึกษามานะรัสเซียเนี่ยพยายามที่จะไม่เป็นผู้ใช้นิวเคลียร์ก่อน นะครับนะเพราะเขามองว่ายูเครนเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่อง มันเป็นเขาเรียกอะไร การลุกลานที่มัน เล็กน้อยนะปูตินสามารถที่จะเอาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเผื่อไม่มีการ สนับสนุนนะจากทางด้านตะวันตกเนี่ย นะครับ หรือไม่ได้รุนแรงอะไรเกินไปเนี่ยผมว่าปูตินยังไม่ได้ ไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกนะพอปูติน ประกาศนะเรื่องของ หลักนิยมทางด้านนิวเคลียร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะแล้วก็อาจจะเป็นเส้นตายนะเพราะว่าทางตะวันตกอาจจะลักไก่ นะให้อาวุธหรือให้อะไรทางด้านปูตินออกมานะฮะมาลุกลานทางด้าน รัสเซียนะเพราะนั้นเนี่ยรัสเซียอาจจะ อาจจะมีการตอบโต้เล็กๆน้อยๆอาจจะใช้นิวเคลียร์ให้เห็นแต่ว่าในวงที่จำกัดครับ นะเพราะว่าก็ดูท่าทีทางด้านตะวันตกก่อน นะเราก็จะเห็นนะว่าท่าทีของตะวันตกก็เปลี่ยนไป นะจากการที่ตอนแรกจะอนุญาตให้ทางด้าน เซเลนสกี้และก็ยูเครนเนี่ยนะใช้อาวุธ พิสัยไกลยิงเข้ามาในรัสเซียพอปูตินออก นะเรื่องของการแก้ไขหลักนิยมทางด้านนิวเคลียร์ขึ้นมาในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะเราก็จะเห็นนะว่า ไบเดนเองก็ออกมาห้ามนะ ไม่ให้ทางด้านไม่อนุญาตให้ทางด้านยูเครนใช้ ใช้อาวุธพิสัยไกลของสหรัฐ ยิงเข้ามาในดินแดนของทางด้านรัสเซีย นะครับนะก็แสดงให้เห็นว่า แนวคิดเรื่องของการแก้ไขหลักนิยมทางด้านนิวเคลียร์เนี่ยนะมันทำให้การป้องปรามของทางด้านรัสเซียต่อ ทางด้าน การโจมตีของตะวันตกและการสนับสนุนของตะวันตกนี่ก็ได้ผล นะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาดูนะว่าท่าทีการ การตอบโต้ของตะวันตกเนี่ยนะจะทำยังไงบ้าง นะครับถ้ายังให้การสนับสนุนต่อผมก็คิดว่า ทางปูตินก็อาจจะแสดงอะไรให้เห็นนะครับ นะฮะว่าอาจจะไม่ได้ขู่จริงๆนะครับก็ต้องเรียกว่าวัดใจกันนะฮะทั้งสองฝ่าย
อ่ารัสเซียไม่บุกไปยึด โอเดซาเหรอครับ
โอเดสซาเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนะที่ที่ทางด้านรัสเซียเนี่ยครับก็ ก็เรียกว่าอะไรอะก็มองไว้นะครับนะเพียงแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะ เรียกว่าแนวรบเนี่ยนะทางด้านตอนเหนือนะครับก็คือทางด้านสี่แคว้นหลักเนี่ยนะครับมันยังไม่สงบนะเพียงแต่ว่าโอเดสซาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ยึดไม่ยึดนะฮะโอเดสซาก็มีการรบอยู่นะแล้วก็ก็รุนแรงด้วยนะเพียงแต่ว่าข่าวเนี่ยนะจะออกใน สี่แคว้นตอนเหนือ มากกว่านะครับนะถ้าเผื่อเรามาดูนะในแผนที่เนี่ยนะครับนะทำไมรัสเซียต้องเอ่อเน้นเรื่องของสี่แคว้น นะฮะเป็นหลักนะครับเพราะว่ารัสเซียต้องการที่จะรักษาไครเมียไว้ถ้าเผื่อเราไปดูเนี่ยนะไครเมียเนี่ยมันจะมีทางเข้าเป็นคอขวดนะ นะครับนะถ้าเผื่อปิดคอขวดเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการส่งกำลังบำรุงเข้ามายัง ยังไครเมียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียที่ต้องการได้สี่แคว้นนะฮะก็คือลูฮันสก์โดเนตสก์ซาปอริเซียแล้วก็เคอร์ซอนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำเป็นแลนด์บริดจ์ นะฮะเชื่อมจากแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย เข้ามานะยังไครเมียนะครับนะ นะครับเพื่อที่เป็นการประกัน นะว่า สามารถที่จะส่งกองกำลังบำรุงได้เพราะว่าสะพาน ที่เชื่อมช่องแคบเคิร์ฟเนี่ยนะฮะ มัน โดนโจมตีตลอดเวลาจากทางด้านยูเครน นะมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะรับประกัน นะในเรื่องของ ดินแดนแคว้นไครเมียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเราก็จะเห็นว่าว่าสี่แคว้นเนี่ยนะฮะจะเป็นหลัก ใหญ่ของทางด้านยูเครนทางด้านรัสเซียนะฮะแต่ว่าแคว้นโอเดซ่าเนี่ยนะทางด้านรัสเซียก็พยายามอยู่ นะครับนะเพียงแต่ว่า ว่า action น้อยกว่าสี่แคว้นข้างบน
ฝั่งของรัสเซียกับเกาหลีเหนืออาจจะมีการทำข้อตกลงเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์อันนี้จริงหรือไม่นะอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะว่า ในส่วนของทางด้านเกาหลีเหนือกับทางด้านรัสเซียเนี่ยมันก็จะมีความสนิทสนมกันนะครับนะเราก็จะเห็นนะฮะว่าว่าทางด้านปูตินก็เยือนไปเยือนทางด้านเกาหลีเหนือแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ความร่วมมือนะทางด้านนิวเคลียร์ นะครับนะก็จะเห็นเนี่ยนะว่า ทางด้านรัสเซียก็พยายามที่จะ เรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านนิวเคลียร์ให้กับทางด้านเกาหลีเหนือนะครับเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่ นะครับนะแต่ขณะที่ทางด้าน รัสเซียนะฮะก็จะได้พวก อาวุธนะขีปนาวุธต่างๆเนี่ยนะครับกับปืนใหญ่ต่อต้าน อของรถถังเนี่ยนะครับ นะฮะจากเกาหลีเหนือเป็นเป็นสิ่งตอบแทนนะซึ่งตอนนี้รัสเซียก็ไม่สามารถที่จะผลิต ได้ทันนะครับนะถึงแม้ว่าโรงงานจะผลิต ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเพิ่ม อัตราการผลิตเพิ่มมากขึ้น นะครับนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะฮะแนวรบ มันกว้างมากนะยาวมากประมาณ หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตร นะครับเพราะนั้นเนี่ยรัสเซียก็พยายามที่จะ เรียกว่าเปิดแนวปะทะหลายแนว นะครับเพื่อที่จะกระจายเรียกว่าอะไรการสนับสนุนกำลังบำรุงของทางด้านยูเครน นะครับนะไม่ให้มากระจุกตัวที่ใดที่หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูเครนก็ ก็ไม่รู้นะฮะว่ารัสเซียจะเน้นการบุกที่ไหน นะมากกว่ากันนะครับมันก็จะเห็นนะว่า ว่าการปะทะเนี่ยมันมีหลายแนวมากนะครับซึ่งยิ่งเปิดแนวปะทะยาวรัสเซียก็จะได้เปรียบมากกว่าแต่ว่าก็ต้องมาดูการส่งกำลังบำรุงของทางด้านรัสเซียด้วย นะครับนะว่ามัน ถึงหรือเปล่าเราก็จะเห็นนะว่าบางครั้ง การรบของรัสเซียก็ชะงักไป นะครับทั้งนั้นที่ได้เปรียบเพราะว่าการส่งกำลังบำรุงจาก จากแนวหลังมันก็เยอะไม่พอนะฮะ